อ่าสวัสดีจาก A B H K Farm นะครับผมอ่าวันนี้เรามีกรงมือสองนะครับ กรงมือสองสภาพการใช้งาน ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดู อ่าขอดูก่อนนะครับประมาณนี้นะครับคือกรงมือสอง แล้วก็จะได้ตามนี้เลยนะครับนี่ สายยาง ถ้วยอาหารแล้วก็นิปเปิลน้ำนะครับมันจะมีอยู่สองแบบนะ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ กับแบบนี้นะครับ จะเป็นสองแบบนะครับอ่า เป็นกรงมือสองนะครับแต่สภาพการใช้งานส่วนถ้วยอาหาร จะ เป็น ประมาณนี้นะครับจะมีสามไซส์นะครับแต่เลือกไม่ก็คือว่าได้กรงไหนคือมันจะเป็น เรียกอะไรคือได้กรงไหน ก็จะจะต้องแบบ ได้ไซส์นั้นนะครับมันจะเลือกไม่ได้มีไซส์นี้ครับแล้วก็ไซส์นี้มีอยู่สองไซส์ อ่าส่วนจุ๊บน้ำก็จะมีสองสองแบบคือแบบนี้ แล้วก็ แบบนิปเอ nipple อ่านะครับ แล้วก็รายละเอียดกรงนะครับจะเป็นกรงสี่ช่อง กรงสี่ช่องนะครับแล้วก็มีที่ให้หญ้านะครับผม เป็นกรงสี่ช่องกรงเลี้ยงแม่พันธุ์ได้นะครับจุดนี้ ก็ สี่ช่องนะครับความยาวตลอดนะครับผมจะอยู่ที่ สองเมตรนะครับผม ยาวตลอดสองเมตร ระหว่างช่องนะครับเซน อ่าห้าสิบเซนนะครับ อ่าช่องห้าสิบเซน ความลึก อยู่ที่หกสิบนะครับผม ความลึกอยู่ที่หกสิบ เลี้ยงได้ช่องละหนึ่งแม่นะครับถ้าขุนก็ได้ประมาณสามตัวนะครับผมชุดนี้ ถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวราคานะครับอยู่ประมาณ ประมาณหลักพันนะครับแต่ไม่ถึงสองใบเท้านะครับชุดนี้รวมส่ง รวมส่งให้นะครับชุดนี้